นี่เอาไปไว้ข้างนอกเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันมีใครหยิบไปอ่ะ
ไม่มี
มาพี่ไปแล้วนะลูกโทรตามไหมโทรตามหาไหม ถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะแกมูลอยู่ในห้องน้ำนะคะ คือเราจะวางแผนแกล้งแคมูลค่ะคือ เราอะจะแกล้งเป็นเล่นเกมซ่อนโทรศัพท์แคมูลและทำเป็นว่าโทรศัพท์แคมูลหายดูสิว่าแคมูลจะมีปฏิกิริยายังไง
<coughs> แค่มูลมา เล่นเกมตามล่าหาสมบัติ ขอโทรศัพท์แคมูลหน่อยค่ะ
ไปทำอะไรคะ
เอาไปซ่อนไงคะ
ในวิลล่าหลังนี้จะซ่อนไว้แคมูล ใบคำ
เดี๋ยวเรานะคะจะให้แม่เล่นเหมือนแบบคล้ายๆตามล่าหาสมบัติแบบว่าเป็น3ด่านใช่ไหมคะและด่านสุดท้ายอ่ะเราจะใบ้ว่ามันเป็นระเบียงแล้วให้แม่มาหาระเบียงเราจะแกล้งทำเป็นว่ามาวางไว้ตรงนี้นะคะตรงเก้าอี้ตรงนั้นแต่ว่าเราอะค่ะ ไม่ได้ซ่อนตรงนี้จริงเราจะมาเก็บไว้ตกกับตัวป๊านะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตามแคมูลกันค่ะ แม่ แคมูลหนีละ มาคำใบ้ที่หนึ่ง เห็นนะคะ
คายคาย คาย คายฟอก
ไม่ใช่
คายฟองคายฟองคอง คายโฟม โคมไฟ
อะไรนี่
อ่า
เลยค่ะ
เจอแล้ว ผ่านด่านที่หนึ่งรับคำใบ้ต่อไป อะไรกัน เต้นอ่ะเต้นอะไรเต้นโกรธ เต้นยู่
ยู
เต้นยู่อ๋อหน้ายู่เต้นยู่ตู้เย็นตู้เย็น ง่ายง่าย ตู้เย็น ผ่านด่านที่สองรับคำใบ้ต่อไปมีกี่คำเนี่ย
ตึก
ตึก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 
หนูทำอะไรอยู่กำลัง
เรียงลำดับ เรียง
เรียก
เรียง เรียงโทรศัพท์ ฮะ เขียนเหรอเรียงเพี้ยน เรียงบ้อง ร้องเบียง ระเบียง ระเบียง
เธอรู้ได้ไงคะ
เรียงบ้องร้องเบียง เอ๊ะระเบียง
เลี้ยงบ้า
อ๋อไม่ใช่เรียงป้านี่เอาไปไว้ข้างนอกเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันมีใครหยิบไปอ่ะ
ไม่มี
ไหนอ่ะไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนคะคือซ่อนอีกเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
อ้าวไว้ไหนอ่ะไป หาเหรอ ไว้ตรงนี้ ไม่แล้วตรงเนี้ยมันไม่น่าจะมีใครมาหยิบเพราะว่ามันอยู่ที่ระเบียงห้องเรา ไม่น่าจะมีใครกล้าเดินเข้ามานอกจากกระรอกจะบอกว่าเมื่อวานที่แม่บอกป๊าตอนว่ายน้ำมาเห็นกระรอกอ่ะมันวิ่ง
กระรอกที่ไหนหยิบโทรศัพท์ได้อะ
มันรู้เหรอคะว่าโทรศัพท์คือ
ไม่รู้ว่าเป็นไอโฟนเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็มันตัวใหญ่นะแล้วมันก็เคยดูในหนังที่กระรอกมันหยิบของมากินอ่ะ ก็อะไรแล้วมันหายได้ไงดูนายคิดดีๆแกล้งแม่แกล้งชัวร์
ก็หนูก็วางไว้ตรงนี้ไม่ได้แกล้งแม่
มาไม่ไปแล้วนะลูกโทรตามไหมโทรตามหาไหม
ไม่ต้องหรอกยังไงก็ไม่เจอเพราะว่าหนูซ่อนไว้ตรงนี้เลยหนูวางไว้
ไปถามเจ้าที่ดีกว่ามั้งคุณแม่ ไปถามเจ้าที่ดีกว่านะ
ถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
คิมูไปถามแล้วคิมูไปถามแล้ว
ดูไม่ค่อยเชื่อเลยครับผมไม่ค่อยเชื่อเลย
เหรอ ร้อนมากเขาบอกว่าถ้าเกิดวางไว้ในเนี้ยหนูวางไว้ในนี้เปล่าถ้าวางไว้ในเนี้ยจะไม่มีใครเข้ามาเขาก็บอกว่าเนี่ยรอบๆเนี่ยจะเป็นห้องหมดเลยใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นระเบียงของแต่ละห้องถ้าเกิดวางไว้อ่ะมันจะไม่มีใครเข้ามาเอาเพราะว่าเขาก็มองดูอยู่เขาจะแบบเขาจำแขกได้อะไรเงี้ยไม่มีแล้วไม่มีใครเอามาให้ด้วย หายได้ไงอ่ะ อยู่ในนี้แหละอยู่ในโรงแรมนี้แหละเดี๋ยวต้องโทรตามเพราะว่ามันเพิ่งเมื่อกี้นี้เองอ่ะเอ้าเปิดไม่ติดเลยโทรศัพท์พิมพ์มาเร็วโทรหาแม่เร็วกดเบอร์แม่
แบตหมดค่ะ
โทรไลน์ iPad แบตไม่หมดนี่ iPad แบตไม่หมดแม่ชาร์จ
พอแล้วด้วยเหรอคะ
อ่ะใช่สิเพราะว่าใน iPad แม่เสร็จไว้เป็นไลน์พิมพ์สามารถโทรหาแม่ได้ นี่ไงแม่จ๋า โทรเลย
หมาแจ้
ถ้าใครเอาไปเขาจะต้องรับถ้าเกิดว่าติดแต่ไม่รับเอาไปแล้วแสดงว่ามีความประสงค์ไม่ดีเอาโทรศัพท์แม่ไป อยู่ในกระเป๋า มันดังออกมาเลย ป้า
จิ๋วไม่เกี่ยวฟ้าเลยจิ๋วแกล้งค่ะ
ป๊าเป็นคนคิดแผน
นี่แล้วโทษทีเหอะจะซ่อนทำไมไม่ปิดเสียงอะ
จริงด้วยป๊า
เออ
โดเอ้ย หลอกแม่ไม่ได้เห็นไหม เราสามารถไลน์คอลได้
เกือบไปแล้วไม่งั้นแจ้งความถึงตำรวจนี่ฮาเลยนะ
อ๋อนี่กะว่าให้แม่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เลยเหรอ
แคมูลไปขอโทษเจ้าหน้าที่ก่อนเลยไปบอกให้เขาตามหาอยู่เปล่า
บอกว่าเจอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ให้เขาตามหาก็แค่ถามแต่เขาว่ามั่นใจว่าไม่น่าจะมีใครแบบไปให้เรามาดูดีๆอีกทีนึงอะไรเงี้ยถ้าไม่เจอแล้วค่อยไปบอกเขาอีกทีแล้วบอกโอเคเดี๋ยวเราจะหาก่อนอะไรอย่างงี้ไง
แล้วมันก็เจอเลยด้วย
ก็คงเดี๋ยวไปบอกเขาแหละว่าพี่เจอแล้ว
เป็นเพราะความฉลาดของเคมูลและความสะเพร่าที่เราไม่ได้ยินเสียง
แกล้งเพื่อ
ความสนุกไงคะอยากเห็นแคมูลปี๊ดแบบนี้ค่ะ
อืม
อ๋อไม่ปิดเอาไม่ปิดโอเค
เคมูล งั้นวันหลังจะแกล้งอีกค่ะแม่มันไม่ปี๊ดสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย